โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนเป็น ES Story นะครับแต่ จำ EP ไม่ได้แล้วนะครับ EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สมควรจะต้องเปลี่ยนนะครับก็คือแบบว่ารถเรามันใช้งานมาค่อนข้างนานมากแล้วนะครับหลายแสนโลแล้ว แล้วผมก็เลยสั่งหัวฉีดมาแต่ยุคนี้มันเป็นยุคโควิดนะครับแต่ว่าให้เขาเปลี่ยนมันก็กลัวติดโควิดนะครับก็เลยสั่งหัวฉีดมาเป็นของสลันอินเจคเตอร์นะครับเป็นของกลุ่ม ES นะครับที่เขาใช้กันนะครับของพี่คนนี้นะครับเดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งที่ เราควรจะต้องเปลี่ยนนะครับก็เป็น คือผมสั่งมานั่นแหละมันไม่ใช่อะไรหรอกผมสั่งมานะครับก็เป็น เป็นอันนี้นะครับเป็นชื่อ ที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะครับเป็นกาลาดครับอยากมีกาลาดของตัวเองก็เลยตั้งมาว่าจะติด ข้างหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ มีอันนี้จะติดข้างหน้าเอา feel อเมริกาหน่อยนะครับเป็นว่า low budget นะครับแปลว่าแบบ วัยรุ่นทุนต่ำอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ก็มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันหัวฉีดกันก่อนเลยเพราะว่าขั้นแรกมันน่าจะใช้เวลานานที่สุดเลยนะครับก็ เปลี่ยนหัวฉีดกันเลย ผมดูจากทรงแล้วผมก็ต้องอาจจะมีโทรถามพี่เขาบ้างนะครับพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เขาสอนเปลี่ยนนะครับก็น่าจะแกะ อย่างแรกนะครับก็ น่าจะแกะรังนี้ อย่างเดียวนะครับมันก็จะเห็นรางหัวฉีดตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะรางตรงนี้ก่อนเลย อย่างแรกที่เราต้องแกะก็คือรังนี้นะครับน่าจะเบอร์10นะ เบอร์10นะฮะ ก็ไขออกกันเลยมันจะมี3จุดนะฮะก็มีจุดตรงนี้ มีน็อตนี้น็อตนี้ แล้วก็น็อตนี้นะครับน่าจะใช่นะครับเดี๋ยว ลองก่อนนะครับถ้า ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยโทรหาพี่เขานะ1ตัวนะครับ2ตัว คือผมซ้อมไว้นะครับเพราะว่าน็อตตรงนี้มันฉีกเดี๋ยวว่ายังไงผมก็ต้องคงต้องเปลี่ยนเองอยู่แล้วนะฮะ สงสัยต้องถอดน็อตพวกนี้ด้วยนะฮะ นี่ครับ น็อตพวกนี้ นี้รอบกองครับน่าจะต้องถอดด้วย เดี๋ยว ผมถอดน็อตรอบกองก่อนดีกว่าอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยว ติดไว้กัน เดี๋ยวค่อยยัดเข้าไปใหม่ <laughs> ถอดเสร็จแล้วนะครับพวกนี้ผมก็ถอดออกมาข้างใน เสร็จคือตรงนี้มันขาดเห็นปะ ผมเนี่ยพยายามจะดึงแม่งออกเลย เรียบร้อยฮะ โอเคครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คืออยากบอกว่ามันเปลี่ยนยากในระดับหนึ่งแหละ หรือว่าถ้าใครอยากเปลี่ยนอย่างเงี้ย ก็สามารถทักไปที่พี่แม็กได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น Facebook ไว้ให้ ก็คือเขาสอนตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับ แต่ว่าผม <laughs> ไม่ได้สอนเพราะว่ามัวแต่คุยกับพี่เขานะครับ มันยากจริงๆนะ มันถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ยากหรอก คือไม่เกินใจดีกว่า ยุคโควิดอย่างนี้ เรา ไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้นะครับ เพราะว่าไปติดต่อกับพี่เขาปุ๊บ แล้วก็บอกพี่เขาว่าเอาหัวฉีดอันนึง แล้วก็สะดวกติดตั้งวันไหนก็บอกพี่เขานะครับ ว่าจะติดตั้งวันไหน เดี๋ยวพี่เขาจะมาบอกนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแกะเริ่มแรกหมดเลยนะครับ แกะตั้งแต่1เลยครับ ยันจบผมก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ดูหัวฉีดเก่าเลยกับหัวฉีดใหม่ตอนแรกที่ให้ดูนะ ดู เห็นไหมแตกต่างกันไหมอันนั้นยาวเห็นไหมฮะอันนี้ก็ น่าจะตันดูดิ ตอนแรกเหมือนว่ารูอันนี้มันมีแค่4เองนะ แต่ว่ารูอันนั้นน่าจะเป็นมี6 ถึง 7รูนะ รูตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปติดสติกเกอร์กันดีกว่านะครับ สติกเกอร์ใหม่แล้วก็ลอกสติกเกอร์เก่าออกนะครับ ไปกันเลย โอเค เรามาติดสติกเกอร์ครับ อย่างแรกก็ต้องลอกก่อน เดี๋ยวเราเอา ไพคัตเตอร์ โอ้โห ดีๆทั้งนั้น อันนี้แล้วกัน หนึ่งอันนะครับ คือเอามาขูดกับกระจกนะครับ ลอกอันเก่าออกนะ ฉีด อันนี้ก็คือผมผสมน้ำยาล้างรถนะครับ ให้มันลื่นๆ ก็ฉีดไปก่อน งูงูปลาปลานะ ใครมีวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นฮะ อันนี้เป็น ผม ใช้ของผมเองนะฮะ ก็ฉีด เช็ด เช็ดแล้วก็ฉีด เสร็จแล้วก็ เฮ้ยอะไรนี่แบบ ขูดออก เราจะลาออกจากแก๊งนี้นะฮะ แก๊งบัดซบนี่มันเล็กไปฮะ เข้ามือสบอ เฮ้ย เข้าเนื้อกระจกอะมั้งดูทรงเลยนี่ เดี๋ยวขอลอกสักครู่นะฮะ อย่างแรกที่ใช้นะครับ ก็เป็นสเปรย์ลบรอยนะฮะเป็นพวกลบพวก ยางมะตอยอะไรอย่างเงี้ย โอเค เสร็จแล้วเราติดอันนี้เป็นอันแรกเลยนะฮะ นี่ low budget ใครสนใจสติกเกอร์แบบนี้นะครับ ก็ สามารถไปสั่งกับป๋าผมได้นะฮะ ก็เป็น Facebook นี้เลยหรือว่าแฟนเพจนี้เลยนะครับผม ก็เป็นสติกเกอร์ราคา ย่อมเยานะครับ แล้วก็ถ้าใครบอกมาจากผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ บอกเฉยๆ โอเค <laughs> ก็ ขอบคุณนะ เดี๋ยวมาติดตรงนี้นะฮะ อาจจะเป็นเดี๋ยว กัน นี่ เยอะคือปะคืออะ เมกาเจ็ด เมกาเจ็ด นี่ปึ๊บนี่ ยิดู เอาเรื่อง อันต่อไป เป็นชื่ออู่ในอนาคตผมเองอ่ะ อาจจะติดตรงนี้ เคลียร์ ติด นี้สติ๊กเกอร์ ก็แกะ ออกมาอย่างนี้ คือผมวัดมาแล้วจากในคอมนะครับ ก็ตรงเพชรเนี่ยก็คือจุดศูนย์กลางฮะ เราก็จะแปะอุ๊ย นี่โคตรสวย โอเค อ่านว่า 81 กาลาดลักชัวรี่นะครับ แล้วก็เป็นเพชร เพชรก็คือเหลี่ยมนั่นเองครับผม <laughs> โอเค เสร็จแล้วก็ลอกออกฮะ ลอกง่ายนะฮะ เป็นไง ติดง่ายไหม ที่ป่าผมนะ อย่าลืม สติ๊กเกอร์ร้านป่าผมเองฮะ คือที่สั่งแบบนี้มาเนี่ย มันจะสะท้อนแสงตอนกลางคืนด้วยนะครับ หรือว่าโดนไฟอะไรอย่างเงี้ย ก็ โอเค เสร็จแล้วฮะ เชี่ย รอเจอโอเคฮะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ใครสนใจสติกเกอร์ตัดแบบไหนนะครับ หรือว่าเป็นสติกเกอร์แก๊งสติกเกอร์ติดรถเองอะไรอย่างนี้ก็สามารถทักเข้าไปได้ที่เฟซป๋าผมเลยฮะเฟซนี้นะครับ แล้วก็ใครสนใจหัวฉีดนะครับ เป็น ของสลันอินเจคเตอร์นะครับ หรือว่าของ พี่แม็กซ์นั่นเองนะครับผมก็สามารถ มี หลายรุ่นนะครับ หัวฉีดก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ก็นี้เป็นหัวฉีดเดิมนะครับ ที่ห่วยมากนะครับ ตอนนั้นก็ฉีดแบบอิดโรยแล้วอะผมก็เลยมาเปลี่ยนนะครับ ผมก็พี่เขาก็สอนให้จนจบงานเลยนะครับ ก็ดีมากเลยนะครับ อย่างอะไรพวกนี้เราก็เก็บไว้ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม